สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
หัว คือนั่งใกล้แท้วะ <laughs> เบิ่ง ขี้ควาย เอากินรสวะ มันแก้ได้แก้อหย่างได้แน่ได้ละนั่นล่ะ
แก้ได้เลยค่ะ
ฮะ
ช่วยในเรื่องความเครียดค่ะ เห็นไหมทำไมถึงคนแก่ชอบกินค่ะ เพราะกินแล้วจะเครียด กินแล้วจะฟิน จะเพลิน แล้วก็เรื่องฟันค่ะ จะทำให้ฟันแข็งแรงค่ะ ทำให้ฟันไม่ผุ แต่ทำให้ฟันแข็งแรง
อ๋อ แมงนี่บ่กล้าเกาะแขวเลยวะติ
แพ้หมากกับพลู
<laughs> แมงนี่ย่านเลยแขวเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs> ว้าย มันคือสีดีแถววะ
ทำให้อารมณ์ดีด้วยค่ะ จะเพลินทั้งวันค่ะ
เอากิน กินลงไป <laughs> อันนั้นกินเนี่ย มากๆบ่
หมากค่ะ
มากๆกินไปแล้วแล้วพูล่ะ
แล้วก็กินอีก
ปาดปากสีบแดงมัน <laughs> สัตว์ลาบเลือดเถอะเนาะทีนี้ <laughs> เบิ่งเนี่ยใส่ผู้ไอ้ใส่ปูนไหม ปูนกระแดงอยู่แล้ว ใบพูกับปูนเด้อพี่น้องนี่ <laughs> เบิ่งนางสิกิน งับเมา คือสิแซ่บคักว่า
แต่อันเนี้ย มันจะทำให้เมาอ่ะเขาชอบใส่แต่หนูใส่ไม่เป็นบิดใส่ไม่ได้
อันนั้นนี่ยังยาเส้น
นะ
อ๋อยาเส้นกินบ่ได้ เขาไว้สีแขว <laughs> เราแก่นคูนน่ะบ่กินบ่
ไม่ค่ะกินไม่เป็น
กินแต่ผูกับหมากกะปูน แก่นคูนนี่บ่ต้องเลย
กินไม่เป็นคือเป็นแค่นี้
บ่ <laughs> ลองถุยน้ำไอ้คายน้ำลายด้วย <laughs> เออบนน้ำบาก
บ้วนน้ำหมาก
<laughs> แดงใจวายวะ <laughs> ปาดโถ มันบ่กัดแขวบ่มันบ่กัดปากบ่
ไม่ค่ะไม่เมาด้วย ว่าบิ่มกินประจำ
อ๋อ
มันอร่อยนะป๊ามันนะคะ
ตายตาย แซ่บ
มันออกมันเพลินดี
คือเข่าบ่
ก็ยิ่งกว่าหมากฝรั่งอ่ะ
<laughs> หมากนี่ลูกละ20 บาทพุ่นเด้ยังหาซื้อ <laughs>
ขาดเธอเหมือนขาดใจ
มันแพงกว่ากับเขาพุ่นเด้อนี่ <laughs> โอ้คือว่ะ <laughs> เท่า <laughs> อีเท่าตัวนี้ <laughs> ปากแข็งใช่ไหวเว้ย <laughs> กูละย่านเว้ย <laughs> เอาละครับ พี่น้องหมากๆนี่ ป้องกันแข่วแมง ป้องกันแข่วโยกนั่นนะ แล้วก็บ่ให้ฟันบ่ผุง่าย เรื่องฟันนี่คงทนตลอดเลยแหละ ตลอดอายุของคนเลยแหละ
คลายความเครียดด้วยค่ะ
ถ้ากินหมากเนี่ย
คลายความเครียดด้วยค่ะ แก้นี่ด้วยค่ะ แก้ง่วงได้อย่างดีเลยค่ะ
พี่น้องลองได้เด้อ <laughs> หมากๆกับพลูกับปูน <laughs> อันนี้บ่ใส่แก่นคูนเนาะ บัดอีแม่อยู่กินแก่นคูนเป็นต้นๆบ่ <laughs> คลิปกินหมากแก้ฟันผุฟันแมง ฟันโยกเนาะพี่น้องเนาะก็พร้อมกับบรรยากาศบ้านเฮาก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ่เจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ะมันเมา <laughs> มันเมาหมากเด้นั่น